มาค่ะกินหมี่กะทิกับการเสร็จแล้วบายจุ๋มศรีจ้าน้ำหมี่กะทินะคะข้นๆค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คือเครื่องปรุงนะคะก็มีหมูสับนะคะแล้วก็ถั่วลิสงบดนะคะกะทิชาวเกาะแล้วก็น้ำมะขามเปียกเต้าเจี้ยวแล้วก็ไข่นี่เราต้องตีก่อนนะคะขาดไม่ได้คือพริกแกงนะคะอันดับแรกนะคะพริกแกงนะคะ
อร่อยค่ะ
ผัดพริกแกงกับน้ำมันก่อนนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะเราจะมาผัดพริกแกงกับน้ำมันให้หอมก่อนนะคะ พอเขาหอมนะคะค่อยๆหยอดหัวกะทินะคะ แล้วก็ไฟอ่อนอยู่นะคะอันนี้ ค่อยๆหยอดหัวกะทินะคะ ค่ะเขาเริ่มแตกมันแล้วนะคะเห็นไหมคะ โอเคนะคะเรามาใส่หัวอีกนะคะพยายามใส่ทีละน้อยนะคะ กะทิเห็นไหมคะแตกมันได้ที่แล้วนะคะอย่างนี้นะคะเขาจะค่อยๆแตกนะคะ สวยค่ะ ต่อไปเราจะมาใส่หมูสับนะคะ หมูสับลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะคนให้สุกนะคะ หมูผัดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเป็นถั่วลิสงบดนะคะใส่ลงไปค่ะถั่วลิสงบดนะคะ ผัดให้เข้ากันหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเต้าเจี้ยวนะคะเต้าเจี้ยวนี้อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมทีหลังนะคะเพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาค่อนข้างเค็มใส่ไปสักทัพพีหนึ่งก่อนเนาะ แล้วยังไงเราจะมาปรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดให้หอมเข้ากันหน่อยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะเหมือนกันนะคะอย่าใส่เยอะใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาปรุงทีหลังเกลือค่ะเกลือ นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาชิมทีหลังนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะผงนัวสักไปสักช้อนหนึ่งนะคะผงนัวแล้วแต่คนชอบนะคะผงนัวเนี่ยผงนัวคือผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะบางคนใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะค่ะ3ช้อนก่อนนะคะ เรามาผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ ผัดเข้ากันสวยงามแล้วนะคะเห็นไหมคะขาดอะไรเอ่ยเราขาดหางกะทินะคะ
สีสันคะ
หางกะทิที่เหลือนะคะใส่ให้หมดเลยค่ะหรือว่าใครที่ว่าชอบน้ำเยอะนะคะ เอาน้ำเพิ่มเลยนะคะเดี๋ยวจุ๋มศรีเอาน้ำเพิ่มนะคะเพราะว่าต้องการน้ำเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเราครอบครัวเราอาจจะเยอะนะคะเราก็ใส่ไป ได้เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะใส่ลงไปได้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วแต่ใจชอบนะคะ ใส่อีกก็ได้นะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนที่น้ำเดือดนะคะ เรามาใส่ไข่นะคะ ไข่จุ๋มศรีใส่ประมาณ4ฟองนะคะ เราต้องตีไข่ก่อนนะคะ ตีไข่ก่อนนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้เป็นเส้นนะคะ ถ้าอยากให้เขาเป็นเส้นสวยนะคะ เราใช้ส้อมค่ะ โรยไปอย่างนี้ค่ะ ถ้าต้องการข้นมากกว่านี้ก็ใส่ไปได้อีกนะคะ
เพิ่งคน
ให้ไข่เขาสุกก่อนนะคะ ให้เป็นเส้นก่อนนะคะ แล้วเราถึงคนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับวิธีลวกเส้นนะคะ เคล็ดลับนะคะ เพื่อให้เส้นเงางามนะคะ ใส่น้ำมันไปในน้ำต้มนะคะ เล็กน้อยนะคะ หรือน้ำลวกนะคะ แล้วก็พอน้ำเดือดนะคะ ลวกเส้นแล้วค่ะ แล้วเส้นเราก็จะได้เงางามนะคะ อันนี้คือวิธีลวกเส้นนะคะ ลวกถั่วงอกด้วยนะคะ สักประมาณ1นาที2นาที อันนี้คือน้ำหมี่กะทินะคะ น้ำหมี่กะทิค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือกำลังลวกเส้นนะคะกำลัง จ้าวิธีกินเด้อ ใส่ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกเนี่ยก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักลวกก็ลวก ผู้ใดบ่มักลวกก็บ่ต้องลวกเด้อค่ะ ใส่ถั่วงอก อันนี้ใส่เส้นนะคะ โอ้โห สิหลายแท้ เอาแบกเครื่องนะคะ ยั่วๆค่ะ น้ำค่ะ นัวๆ พุ่นน่ะ น้ำหมี่กะทิราดลงไปสละลา จุ๋มศรีซิมแล้วเด้อค่ะเด้อ โอ้ย พุ่นน่ะ นัวเข้มข้น แล้วทุกคนมักนะคะ ใส่หลายใส่หน่อย เนี่ย หมี่กะทิค่ะ น้ำหมี่กะทินะคะ ข้นๆค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ มาค่ะ กินหมี่กะทิกับกัน เสร็จแล้ว บายจุ๋มศรีจ้า